สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนะคะเพจ Travel Me จะแนะนำเพื่อนๆวิธีการทำ Thai Police Check นะคะ หรือว่า พี ซี ซี นะคะ Police Clearance Certificate นะคะ ซึ่งสำหรับใครที่มีแผนจะต้องต่อวีซ่าต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะ working หรือว่าเรียนต่อหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับวีซ่า ซึ่งเราต้องมีตัวนี้นะคะ เพื่อว่าจะประกอบกับการต่อวีซ่าของเรานะคะสำหรับคนที่อยู่ออสเตรเลียเตรียมตัวกันแต่เนิ่นๆนะคะ รีบไปทำ fingerprint แล้วก็เตรียมเอกสารทุกอย่างแล้วก็สอง week แล้วทั้งกลับก็สอง week แล้วรวมก็ก็หนึ่งเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การดำเนินการเตรียมเอกสารต่างๆ อีกก็ เป็นหนึ่งเดือนนะคะ รวมแล้วก็คือสองเดือนเต็มๆนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ในใครที่จะทำ Police Check นะคะ ก็อย่าลืมเผื่อเวลากันด้วยนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เราต้องทำ เรื่องขอ Fingerprint ก่อนนะคะ จากสถานทูตไทยหรือว่าสถานีตำรวจที่ออสเตรเลียสำหรับเราเนี่ยอยู่ที่ซิดนีย์เนาะเราก็ไปที่สถานกงสุลไทยนะคะ ก็จะสะดวกรวดเร็วกว่า เพื่อนต้องจองคิวที่สถานทูตกงสุลไทยก่อนนะคะ ว่าเราจะทำ เรื่องขอ Fingerprint นะคะ ซึ่งเป็นฉบับจริง แล้วก็เพื่อนๆต้องไปดำเนินการด้วยตัวเองในการขอ Fingerprint นะคะ ก็วิธีทำตามง่ายๆ ตามขั้นตอนนี้การจองคิวออนไลน์กับสถานทูตกงสุลไทยค่ะ
ให้เพื่อนๆ search Google กงสุลไทยในซิดนีย์หรือ Royal Thai Consulate General เข้าสู่หน้าเว็บไซต์ sydney dot thai embassy dot org กดเข้าเว็บไซต์งานบริการคนไทย จะมีหน้าเมนูต่างๆขึ้นมาให้เราเลือกนิติกรณ์ จะมีเมนูงานต่างๆของนิติกรณ์ให้เราเลือกการพิมพ์ลายนิ้วมือ การพิมพ์ลายนิ้วมือเพื่อขอหนังสือรับรองความประพฤติ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกดจองคิว ในเว็บไซต์จะมีรายละเอียดติดต่อหน่วยงานโดยตรง ของกองบัญชาการตำรวจสันติบาล เงื่อนไขการจองคิวของสถานกงสุลใหญ่นครซิดนีย์ให้เพื่อนๆกดยอมรับเงื่อนไข ให้เพื่อนๆเลือกวันเวลานัดหมายเพื่อทำการพิมพ์ลายนิ้วมือ กรอกชื่อนามสกุลอีเมลและเบอร์โทร และเลือกบริการพิมพ์ลายนิ้วมือ เลือกรัฐที่เราอาศัยอยู่และต้องการรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งเตือนในการนัดหมายหรือไม่ การจองคิวในการขอพิมพ์ลายนิ้วมือเป็นอันเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเพื่อนๆจะได้รับอีเมลยืนยัน
หลังจากที่เพื่อนๆได้ทำการนัดหมายวันเวลาแล้วนะคะ เราก็ไปตามวันเวลานัดหมาย แล้วก็เพื่อนๆอย่าลืมนำพาสปอร์ตหรือว่าบัตรประชาชนไปด้วยนะคะ เพื่อแสดงยืนยันตัวตนของเรานะคะ
วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่กงสุลไทยในซิดนีย์กันนะคะ เริ่มต้นด้วยการนั่งรถแทรมจากทาวน์ฮอลล์ไปยังบริดจ์สตรีทใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีค่ะ
This stop is Bridge Street.
เมื่อถึงสถานีบริดจ์สตรีทแล้วให้เพื่อนๆเดินไปตาม Google Map ปักหมุดไปที่สถานทูตกงสุลไทยในซิดนีย์ ใช้เวลาในการเดินเท้าเพียง ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ เมื่อสุดหัวมุมถนนให้เพื่อนๆเลี้ยวไปทางขวามือค่ะ ให้เพื่อนๆมองหาตึก Hassan House ค่ะ สถานทูตกงสุลไทยอยู่ที่ชั้น แปด นะคะ เราได้จองคิวออนไลน์มาล่วงหน้าแล้ว วันนี้มาตามวันเวลาที่ได้นัดหมายไว้ ให้เพื่อนๆแสดงบัตรประชาชนและข้อความยืนยันการจองคิวล่วงหน้ากับเจ้าหน้าที่ค่ะ
หลังจากนั้นเพื่อนๆก็จะได้บัตรคิว
เมื่อเจ้าหน้าที่เรียกคิวแล้ว ให้เพื่อนๆแสดงบัตรประชาชน เจ้าหน้าที่จะให้เรากรอกใบคำร้องขอนิติกรณ์
ทีนี้เขาก็จะมีกระดาษตารางกระดาษเปล่ามาให้เรานะคะ เป็นแบบพิมพ์ลายนิ้วมือหรือ fingerprints นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้นิ้วมือของเราเนี่ยค่ะ พิมพ์ลงไปบนหมึกนะคะ แล้วก็ปาดไปทีละอันละอันทีละนิ้วนะคะ ทั้งสิบนิ้วคนนี้ของเรานะคะ แล้วก็เราก็จะได้เป็นแบบพิมพ์ลายนิ้วมือแบบนี้นะคะ ออกมาทั้งสิบนิ้วของเรา แล้วเราก็จะได้ copy สองตัวนะคะ ก็จะเป็นสอง สองฉบับนะ ตัวนี้เป็นตัวจริงนะคะ ที่เราจะส่งไปยังที่ไทยเรานะคะ เสร็จแล้วทีนี้เพื่อนๆก็ชำระค่าบริการนะคะ ห้าสิบ ดอลสำหรับการทำ fingerprint เท่านั้นนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะออกใบเสร็จให้เรา แล้วก็ให้ตัว ตัวจริงสองฉบับนี้กับเรานะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยกลับบ้านได้นะคะ
เพื่อนวันนี้ฝนตกนะ เราก็ไปทำ fingerprint แล้วนะคะที่สถานทูตไทยนะคะ ก็อยู่แถวนี้แหละ เราก็มาอีกทีหนึ่งก็ตามแผนที่เลยนะคะ ฝนตกวันนี้เดินรถแทมก็เจ๊งด้วย นี่ก็กางร่มกันเต็มเลย
เพื่อนๆหลายคน อย่างเรานะคะ พอทำเสร็จเราต้องไปทำงานใช่ไหมเดี๋ยวเราจะมีวิธีนะคะ <laughs> ว่าทำยังไงลบรอยนิ้วมือนะคะ ก็คือทั้งเราใช้ทั้งสบู่ น้ำอุ่นแล้วก็เจลล้างมือแล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ เช็ดเช็ดเพราะว่ามันออกยากมากเลยนะคะ เพื่อนๆต้องล้างบ่อยๆแล้วเพราะว่าเราต้องไปทำงานต่อใช่ไหมอ่าก็เตรียมเจลแอลกอฮอล์หรือว่าล้างด้วยน้ำอุ่นล้างด้วยสบู่เยอะๆนะคะ หรือว่า Makeup Remover นะคะ กับสำลีไปเช็ดก็ได้นะคะสำหรับใครที่ต้องไปทำงานต่อนะ อันนี้คือเคล็ดลับที่บอกเพื่อนๆไว้ เพราะว่าตอนที่เราไปเราก็แบบ search หาวิธีเลยที่กงสุลก็มีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ล้างล้างแล้วก็ล้างด้วยสบู่แล้วก็ล้างด้วยน้ำอุ่น แต่มันไม่ออกนะ มันค่อนข้างติดแน่นมากนะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ พอเราได้เอกสาร fingerprint ทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็ต้องกลับบ้านมาเตรียมเอกสารต่อนะคะ ที่กงสุลนะคะ เราจะจบแค่ที่ Fingerprint นะคะ เอกสารพิมพ์ลายนิ้วมือเท่านั้นนะคะ ที่เหลือเราต้องมาเตรียมเองนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์
กองบัญชาการตำรวจสันติบาล พี ซี เอส เซ็นเตอร์ ดอท เอส บี โพลิส ดอท จี โอ ดอท ที เอช
แล้วก็เอกสารที่เราต้องเตรียมก็คือมีสำเนาพาสปอร์ต สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาคนที่เปลี่ยนชื่อนามสกุลนะคะ แล้วก็สำเนาสดเก้าสำหรับคนที่รอดอนะคะ หรือว่าใบเกณฑ์ทหาร ใบรับรองการ ผ่านเกณฑ์ทหารมานะคะ แล้วก็สำเนาวีซ่านะคะ แล้วรูปถ่ายขนาดพาสปอร์ตนะคะ สองรูปนะคะ แล้วก็เอกสารสลิปการโอนเงินนะคะ ซึ่งค่าบริการการทำ พี ซี ซี ที่ไทยเนี่ยก็ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แต่ว่าเราจะมีค่าสแตมป์นะคะในการส่งจดหมาย การที่เจ้าหน้าที่จะต้องส่งจดหมายกลับมาหาเราที่ออสเตรเลียนะคะจำนวน ห้าร้อย บาทนะคะ ดังนั้นเพื่อนๆก็ต้องโอนเงิน หกร้อย บาท แล้วเราก็ปริ้นเอกสารสลิปโอนเงินนะคะ ไปพร้อมกับเอกสารทั้งหมดเลยที่เราเตรียมนี้นะคะ ส่งไปรษณีย์ส่งโพสต์นะคะ ไปยังที่ประเทศไทยนะคะ เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมต่างๆของเรานะคะ ถ้าเกิดไม่มีประวัติอาชญากรรมของเราก็จะเร็วขึ้นนะคะ การจัดส่งก็จะรวดเร็วตอบกลับมา หรือว่าถ้าเกิดมีประวัติอะไรก็จะล่าช้านะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับประวัติของเรานะคะ ดังนั้นเมื่อเราได้เอกสารแล้วเราก็จะต้อง ดำเนินการต่างๆนะคะ แล้วก็รอเอกสารนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ
วันนี้นะคะเราก็ได้รับเอกสารแล้วนะคะจากประเทศไทยนะคะ มาจากอันนี้เลย Police Clearance Service Center นะคะ ที่กรุงเทพนะคะ นี่ ข้างหลังก็มี Custom Declare นะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าในซองนี้มีอะไรบ้างค่ะ
ได้แดเราก็ได้ซองมาแล้วนะคะ ซึ่งข้างในนี้ก็เป็นเอกสารว่า Special Branch Royal Thai Police Bangkok Thailand นะคะ February เจ็ด สองพันยี่สิบสี่ for the Australian Authority only นะคะ แล้วก็ this is certified Miss ชื่อเรา of Thai nationality passport number is person with no behavior endangering the peace and order or the security of the state นะคะ นี่ก็คือเอกสารทั้งหมดที่เราได้นะคะ แล้วนี่เพื่อนๆเขาก็จะมีแบบกระดาษมีลายเออเก๋ๆ แล้วก็เขียน Royal Thai Police นะคะ ก็มีตราครุฑถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เย้เล่าขั้นตอนการทำเอกสารทั้งหมดนะคะ กว่าจะได้เอกสารตัวนี้มานะคะ ว่าเราใช้เวลาทั้งหมดไป สอง เดือนนะคะ ซึ่งจะแนะนำเพื่อนๆว่าใครที่ต้องการใช้ Thai Police Check นะคะ ต้องเอ่อเผื่อเวลาไว้เนิ่นๆนะคะ อย่างของเรานะ เริ่มต้นที่เราไปทำ Fingerprints นะคะ ที่สถานกงสุลไทยในซิดนีย์นะคะ เราไปทำเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาเมื่อปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสาม นะ แล้วทีนี้เราก็เตรียมเอกสารต่างๆที่ที่เราต้องส่งไปพร้อมกับตัว Fingerprint ซื้อซองที่โพสใช่ไหมคะ แล้วก็จ่าหน้าซองถึงตัวเอง แล้วก็ใส่เอกสารทั้งหมดที่เตรียมไว้นะคะ เข้าไปในซอง แล้วก็เหมือนกับว่าให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดเหมือนเวลาไปถึงไทยแล้วเนี่ย เขาสามารถตรวจสอบเอกสารทั้งหมด แล้วก็มีซองพร้อมที่จะจัดส่งมายังที่ออสเตรเลียนะคะ กลับมา ทีนี้เราก็ไปส่งที่สบายเอ็กซ์เพรสนะคะ ก็ไปส่งวันที่ สิบสองออสเตรเลียก็ส่งไปที่ไทยนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ week สอง week มันก็จะติดวันหยุดวันอะไรไม่รู้ด้วยช่วงนั้นนะ ช่วงก็ไปถึง ยี่สิบสอง ที่แบบว่าเจ้าหน้าที่ได้รับเอกสารนะคะ อันเนี้ยเราสามารถตรวจ tracking ได้เพราะว่าทาง Sabai Express เขาก็จะส่ง tracking ให้เรานะคะ ตั้งแต่เราส่งจากที่ออสเตรเลียไปที่ไทยแล้วจากที่ไทยไปยังผู้รับนะคะ เราก็สามารถเช็ค track หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจสอบใช่ไหมคะ เขาก็จะมีแจ้งไว้ว่า สิบห้าถึงสามสิบ วันนะคะ ในการตรวจสอบเอกสารทั้งหมดของเรานะคะ ว่ามีประวัติอาชญากรรมหรือไม่ ถ้าเกิดมีประวัติก็อาจจะล่าช้าไปนะคะ เราก็คำนวณแล้ว โอเค เราไปถึง ยี่สิบสอง เอ่อ เจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบก็น่าจะประมาณ ยี่สิบสอง กุมภาใช่ไหมคะ ก็จะเป็นแบบว่า หนึ่ง เดือนพอดีเลยอะไรอย่างนี้ อย่างต่ำแล้วหลังจากนั้นเขาต้องส่งเอกสารมาให้เราอีกสอง week ใช่ไหมคะ พอวันที่ ยี่สิบ เจ้าหน้าที่ก็ส่งอีเมลมาหาเรา ส่งกลับมาให้เราขอ confirm ที่อยู่ หนึ่งเดือนพอดีหลังจากนั้นจดหมายก็มาถึงเราก็ประมาณวันที่ สี่ มีนานะคะ ก็คือรวมแล้วใช้เวลาประมาณ สอง เดือนนะคะเพื่อนๆ ก็สำหรับใครที่ต้องใช้เอกสาร Thai Police Check นะคะ ก็เตรียมตัวกันแต่เนิ่นๆนะคะ รีบไปทำ Fingerprint แล้วก็เตรียมเอกสารทุกอย่างแล้วก็จะส่ง เพราะว่าทุกอย่างมันมีเวลาเนาะ เราก็เผื่อเวลาในการจัดส่งเนี่ย ทั้งไปก็สอง week แล้วทั้งกลับก็สอง week แล้วรวมก็ก็หนึ่งเดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็การดำเนินการเตรียมเอกสารต่างๆค่ะ รวมแล้วก็คือ สอง เดือนเต็มๆนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ในใครที่จะทำ Police Check นะคะ ก็อย่าลืมเผื่อเวลากันด้วยนะคะ เพื่อนหากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe และฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ